สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม ครับมื้อนี้เฮามาอยู่ อ่าที่สวนลุมพินีนะครับ เป็นอ่า สถานที่ ธรรมชาติสำหรับไว้ออกกำลังกายทั่วไป กับเวลาช่วงห้าโมงแลงนะครับ อ่าพื้นที่ตรงนี้ที่อยู่อ่า ช่วง ถนนสี่เอ่อถนนเอ่อ ถนนเอ่อวิทยุนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ ส่วนมากยามแลงก็สิมีคน ออกกำลังกายกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณ เกือบสิบห้าถึงยี่สิบไร่ได้นะครับ มีคนมาออกกำลังกายหลายครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็สิเป็น ฝั่งของสน.ลุมพินีครับ ในพื้นที่ของ โซนกรุงเทพกะ สิมีสวนกะ พอประมาณนะครับอาจสิบ่หลายปานใด อันนี้ก็สิเป็นอีกสวนหนึ่งที่ว่า ที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ วันนี้เลยแวะมาเอาบรรยากาศ สวนลุมพินี ให้เบิ่งให้ชมกันนะครับ โดยภาพรวม รถหลายครับเส้นนี้ สำหรับผู้ใดที่อยากออกกำลังกาย หาสถานที่ที่ เป็นธรรมชาติ แนะนำตรงนี้ได้นะครับ สวนลุมพินี ส่วนมากก็สิมีคนออกมาวิ่งครับวิ่งออกกำลังกายกัน มีทั้งเด็กน้อยวัยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ครับ พื้นที่ใหญ่พอสมควรครับ สำหรับพิกัดหม้องนี้ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ในโซนของกรุงเทพนี่สิหายากครับพื้นที่ที่ว่าสิเป็นธรรมชาติ มีต้นมงต้นไม้ นอกจากสิเป็นสวนหย่อม เป็นสวนต่างๆของ เขตพื้นที่แต่ละพื้นที่ไปครับ ส่วนมากสิมีแต่คนมาออกกำลังกายหลายครับ บรรยากาศช่วงยามแลง แต่ก็ถือว่า ความสวยงามของ ของสวนที่นี่ก็ถือว่ายัง อุดมสมบูรณ์ ใจอยู่ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่า เหมาะกับการ พักผ่อนหย่อนใจใน รูปแบบ แบบธรรมชาตินะครับ อยู่กับต้นไม้ต้นไม้ที่ไม่ได้หลายปานใดแต่กับ พอโอเคอยู่ครับ บางคนเลิกงานมากก็มาออกกำลังกาย ก็มีคือกันหลายครับแบบนี้ครับเพราะว่าส่วนมากโซนนี้ก็จะเป็นคนเหตุการณ์เฮ็ดงานกันนะครับ เป็นเขตในพื้นที่เศรษฐกิจคือกัน แต่วันนี้มาเอาบรรยากาศให้ได้รับชมกัน พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็แวะ มาเล่นมาเบิ่งบรรยากาศได้นะครับสำหรับสวนลุมพินีนะครับ อยู่พิกัดข้างๆสน.ลุมพินี ติดกับถนนวิทยุนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับ ครับผม อันไหนก็ขอบคุณพี่น้องที่ได้ กดติดตาม ติดตามมานำกันกับ ช่อง YouTube น้องไม้เชฟ ไทบ้านอีสานอินดี้นะครับ ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปสิพาไป เฮ็ดอิหยังหรือสิพาไปกินไปชมไปเที่ยวอิหยังกะ ฝากติดตามกันอีกต่อไปนะครับผม สำหรับที่นี่ก็ต้อง ขอลาไปก่อน พอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม